สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษ้าวัรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื้อนี้พวกเฮาจจมานำสเสนองานเปิดปีทองเที่ยวลาวปี2่2งพันสาวซีที่แขวงจำปาสสักสุธานฝังรายละเอียดจะเป็นนเดอร์นั้นเสิญท่ทานหับฝังพร้อมกันเลย วันที่4กุมภาพันธ์ปี2004องค์การปกครองแขวงจำปัสสักได้จัดพิธีเปิดปีทองเที่ยวลาวป่องพันสาวซีและงานมหกรรมคอนเสิร์ตที่สนามกีฬาแขวง่านเจ้าแขวงจำปัสสักได้กล่าววา่างานเปิดปีทองเที่ยวลาวปีส่องพันสาวซีนี้ได้มีรายกิจกรรมคือ มีบูธวางแสดงผลิตภัณฑ์สินค้ากสิกรรมหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวในงานจะมีการวางแสดงสินค้าที่ลากล่ายเป็นต้นแมนสินค้าที่เป็นท่าแหงเป็นเอกลักษณ์ของบรรดามเมือง นครปากสีและสมาคมหัตถกรรมแค้งสินค้าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์กสิกรรมผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมปรุงแต่งผลิตภัณฑ์หัตถกรรมการค้าการบริการโคงธนาคารพัฒนาลาวโฆษณาแรงท่องเที่ยวเหือนพักหงหรมต่างๆเนอพิธีดังกล่าวนอกจยกการเปิด ปีทองเที่ยวเหล่าปีส่งพันสาวซีแล้วยังมีงานแสดงมหกรรมคอนเสิร์ตมิวสิกเฟสติวัลซึ่งมีนักฮองที่มีซื้อเสี่ยงจากหล่าและต่างประเทศมาห่วมแสดงอย่างล่วงล่เห็นห้างานมีบรรยากาศคึกคืนและมีเนื้อเนอความหมาย,ย่างลึกซึ้งแข้างจำปัสักมีทาแห่งบุมซอนด้านการท่องเที่ยวคองแควงลลย มีแรงท่องเที่ยวทางดันธรรมศาสตร์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ซึ่งทั่วแคว้งมีแรงทงเที่ยวทางมุดซ่งหอยสี่สิบสี่แห่งเนือนั้นแรงทงเที่ยวธรรมศาสตร์หนึ่งหอยสามสิบเก้าแห่งแรงทงเที่ยววัฒนธรรมหกสิบ่องแห่งและแรงท่องเที่ยวประวัติศาสตร์สี่สิบสามแห่งมีสถานทีทงเที่ยวที่เปิดบริการแล้วห้าสิบกว่าแห่ง ในการพัฒนาการท่องเที่ยวไดแบ่งเขตกันท่องเที่ยวออกเป็น4เขตคือเขตมหานาทีสีทันดอนเมืองโค้งซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือน้ำตกตาดคอนพระเพงน้ำตกตาดส้มพมิดเส้นทางรถไฟเก่าลางรถไฟหัวรถไฟขั้วข้ามรถไฟทาขึ้นลงกลงปันทีบ้าน ดอนคอนบ้านดอนเดชและวิธีสีวิตที่ผู้ผ่านกับไส้น้ำคลองเขตวัฒนธรรมมรดกโลกจำปาศักรวมมีี่เมืองคือเมืองจำปาศักเมืองปทุมพรเมืองสุขุม,มาและเมืองมุลลปโมก มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเมนวัดเมืองกลางเมืองเก้าจำปัสักวัดผูจจำปัสักมรดกโลงแห่งที่ส่งข้องลาวทาดุซ้ำปางเมืองสุขุมาทาตบ้านโดนทาดนางอิงเมืองหมุนละประโมกผู อาซาสถานบูหารโตโมหาดสายข้าวดอนแดงเมืองปทุมพรเขตภูเพียงบรเวณเมืองปากซองที่มีอากาศเย็นสบายตลอดปีทั้งมีซื้อเสี่ยงด้านกาเฟ่ซา ที่มีรสซาติเซฟเป็นเอกลักษณ์เพราะเกิดจากดินภูไฟเกาหลายล้านปีพร้อมนี้ยังมีน้ำตกตา้านหลยแหงที่สำคัญเป็นต้นแมนตาดฝานตาดเหยืองตาดเจ็ดซันตาดตาเยกเสือ้อตาดจำปีและตาดอื่นๆอ,อีกหลยแหงที่สวยงามนอกนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมา,าทางด้านกสิกรรมคือส่วนผัก อากโกซึ่งกำลังได้รับความนิยมไปเที่ยวสมจากนักท่องเที่ยวเขตวัฒนธรรมและธรรมศาสตร์รวมมี4เมืองคือนครปากเสเมืองพูนทองเมืองสสนสมบูรณ์และเมืองบาเจียงเจริญสุขสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทีวัดล่วงปากเสวัดพระบาทวัดจอมเพ็ดวัดผ,ผูซาเล่า ผูหินข้องหินหลักขอนนำตกตาดผ้าซ่วมและอื่นๆด้านซิงหองหับและอํานวยความสะดวกแกนักทองเที่ยวมีหงแหม7จหงแหงมีซ่องผ่นเจ็ดหอยหกสิบซ่องห้องเหินผักซ่องห้อยสาวเอ็ดแหงมีซ่องผันส่มหอยสิบห้องมีรีสอร์ทเจ็ดแหงมีซ่องห้อยห้าสิบแปดห้องหานอาหารซ่องห้อยสามสิบส้อมแหง มีบริษัทนำเที่ยว33บริษัทมีพนักง,งานนำเที่ยว2่9งหยสีคนมีรถโดยสรารและรถบริการท่องเที่ยวทั้งหมด1360บคันนนั้นรถบริการท่องเที่ยวมี374หสิบสี่คัน นอกนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นสามารถหองหับนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่มาเที่ยวสมได้เป็นอย่างดีปีซองผ่นานสาซ่มผ่านหมาแคว่งจำประสักมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวสมภายในแคว้งประมาณซ่อมห้าสีส่นขนและคาดว่าปีซองพันเสาซีนี้ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบทต่ำกว่าห้าเส้นขนเนื้อนานส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอาเซียนผ่านไปนั้นท่านได้ฟังงานเปิดปีท่องเที่ยวลาวปีส่งพันเซาซีที่แคว่งจำปาสักในวันที่เซาซีกุมภาพันธ์เซาซีข้อขออใจข้อมูลจากข่าวสร้งประเทศลาวในคลิปต่อต,ตไปพวกเราจะมานำสนเสนอ ความหู้และข้อมูลดีๆอื่นสุทานฟังอีกวังว่าทานจะติดตามหับฟังนํากันเนะขอขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อเด้อททานจึงจะได้ับความหูและข้อมูลดีๆจากพวกเขาเป็นประจำและพบกันใหมนะ่นคลิปต่อๆไปสบายดี